เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรนี่นะ
อะไร
นี่ใครลูก นี่นะ มันเด็กเลย เอามาดูนี่
ใคร
ลูก ลูกอะไร
อุ๊ย ไหน
ลูก นี่นะ
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นเหมือนเด็กผู้ชายเลยว่ะ
ใครวะ
ไม่รู้ มันสะพายย่ามด้วย ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยว
ใครอะ ใครวะ
ใครอะ ฮะ
อะไรวะ
พูดอะไรวะนั่น
ไม่รู้เหมือนกัน
ถือมีดด้วย ถือมีด มีดเองอะพี่ไม่กลัวหรอกนะเองตัวเท่านี้ พี่บอกเลยอะ พี่แค่อยากจะคุยกับเองดีๆว่าเองมาทำอะไรในป่า หรือว่ามาหาปลาหรือเปล่าหรือว่ามาหาเห็ด มีย่ามแบบเนี้ย ฮะ คุยกับพี่ก่อนดิน้อง คุยภาษาเลยวะ
มันจะไปได้ของมันก็ไม่รู้สิแก
มันจะเดินไปไหนไม่รู้มัน ลอง นาน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะนานอย่าเดินเข้าไป พรวดนะ มันมีมีด ลาพุสะ ค่อยๆคุยกันก็ได้ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Frank นะครับทุกคนคืนนี้เนี่ยผมกับน้องนันเนี่ยจะมาจับปลานะพอดีว่าคือน้ำเนี่ย มัน ขึ้นแล้วก็ฝนมันตกนะครับวันนี้ผมกับน้องนันก็เลยจะมาจับปลาในยามค่ำคืนนะเขาบอกว่าพอปลามันขึ้นนะครับ คืนนี้ผมกับน้องนันก็เลยมาในป่าลึกมากๆทุกคนผมบอกให้ห่างจากหมู่บ้านเนี่ย ไกลมากๆผมเนี่ยพูดตรงๆเลยนะผมเดินมาตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับตอนนี้เนี่ยผมให้ดูเวลาทุกคนเห็นปะ 19:11 น.นะครับ คือเดินมาปุ๊บก็เปิดคลิปเลยคือเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว คือยังไม่เจอปลานะเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งจะเดิน มาถึงร่องน้ำเองนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมาส่องเห็ดด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เห็ดขึ้นด้วย ฝนตกแบบนี้เห็ดน่าจะขึ้นเพราะว่าเขามาได้กันเยอะนะครับผมกับน้องนันก็เลยมากลางคืนดีกว่ากลางคืนเนี่ยไม่น่าจะต้องแย่งกับใครนะแล้วก็ไม่ต้องหาแข่งกับใครด้วยนะครับเพราะว่ามันไกลแบบนี้คนเขาไม่ค่อยเดินกันสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องนันด้วยนะน้องนันมาทักทายพี่ๆในกล้องหน่อยดิ นี่นะครับทุกคนน้องนันกับผม นี่ เป็นไงเหนื่อยไหม
เนี่ย
เหนื่อยมากเลยทุกคนเดินมาไกลเหงื่อซกเพิ่งมาถึงน้ำเองนะครับยังไงก็ผมกับน้องนันเนี่ยจะเดินจับปลาเดินขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องนันด้วยไปกันเลยดีกว่าไม่อยากจะพูดมากนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ผมกับน้องนันเนี่ย จะเดินขึ้นตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีปลาตัวใหญ่เนี่ย มันซุกแอบใต้หินใต้กอนะ แล้วอย่างก็ส่องเห็ดด้วยนะครับ โอ้นันมีต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยด้วย นี่ต้นเบ้อเลย
เนี่ยตอนเด็กมันว่า
เดี๋ยว น้องนันบอกว่าให้ผมเนี่ย เดินลงมาทางนี้อุ้ย อีกอย่างก็เราก็ต้องเชื่อน้องนะเพราะน้องเนี่ย เดิน ป่าเดิน อะไรเนี่ยชำนาญกว่าผมอีกนะ ตอนนี้ลงมาถึงในน้ำแล้ว ดูข้างหลังเนี่ยมืดมืดมิดเลยนะทุกคนทำไมดู เนี่ยน้ำไหลลงไปแบบนี้นะครับ
ที่หน้ามีไปเลย เดี๋ยวเขายากนี่
ก็ตอนนี้ก็ น้องนันบอกว่า เหมือนน้องนันเนี่ยจะ เจอปลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินก่อนนะ เพราะว่ารู้สึก
เนี่ยบอก
เอ้ยอันนี้ปลาอันนี้เหมือนปลาเลยว่ะ น้องนัน อันนี้เหมือนปลาเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะ เจงลองมาดูดิ โอ้มันมีง่ามหนังกระติกใครด้วยวะ โคตรสวยเลยอะ นี่น้องนันอันนี้ใช่ปลาไหม เนี่ย เรือเป็นรากไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ จับปลาได้ป่ะนั้น
ไม่ได้
ได้ไหม
นะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มหินมันลื่น โอ้พงอะไรก็ไม่รู้ ลำบากจริงครับทุกคน บอกเลย ตั้งแต่ผมถ่าย YouTube มาเนี่ย คลิปเนี้ย น่าจะเป็นคลิปที่ เดินลำบากที่สุดละ เดินส่องเห็ดด้วย น้องนันได้ปลาไหม ไม่ได้เหรอ ผมก็พยายามเดิน save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ อีกอย่างเนี่ย กลัวมันลื่นนะทุกคน เดี๋ยวถ้าลื่นเนี่ยโทรศัพท์ผมหล่นน้ำแน่นอน 100% บอกว่าช่วงนี้เห็ดออกเยอะด้วย ขาติดอีกน้องนัน กลางคืนนี้เราไม่ต้องไปส่องเห็ดแข่งกับใครนะเพราะมันไม่มีใครมาแน่นอนนะครับ มีผมกับน้องนันสองคนเอง แล้วก็ไกลจากหมู่บ้านเนี่ยคือ ไกลมากๆน้องนันเหนื่อยปะ
เนี่ย
ทางไหนต่อไอ้น้อง
ตรงนี้
ตรงไป น้องนันบอกให้ตรงอุ้ยเดี๋ยวพี่ข้ามน้ำนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้
เสียงอะไรวะ
ยี่กันแล้ว มาที่
เสียงอะไรวะนั่น
มาที่ยี่กันเลย ไอ้ที่บ้าอะไรบ้างที่เลย
น้องนันบอกว่ากลางคืนเนี่ย ถ้าเดินในป่าเนี่ย ได้ยินเสียงห้ามทักนะ แต่คนโบราณเขาก็พูดแบบนั้นนะเดินป่ากลางคืน หรือว่าเดินในป่าเนี่ยเขาบอกว่า ห้ามพูดถึง ชื่อเสือ ห้ามพูดถึง เรื่องไม่ดีนะ แต่ก็ผมก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้ารู้ผมคงไม่พูดนะครับ อุ้ยโดน คลิปนี้มันอาจจะตะกุตะกะนิดนิดนึงนะ หาเห็ดไปด้วย ก็จับปลาไปด้วยนะครับ น้องนันเนี่ยเดินแบบเชี่ยวชาญมากๆอ่ะ เนี่ยฟองแบบนี้น่าจะเป็นฟองปลานะครับ แม่ก็ฟองน้ำมีอยู่แค่นี้ อุ้ย นี่เห็ดสถานที่แบบนี้เห็ดน่าขึ้นจัดอะ กลางคืนนี้ส่องเห็ดง่ายนะทุกคนเพราะว่าขามันเนี่ยจะสว่างนะครับ ส่องดูเห็ดก่อน
你咋干嘛？
เหมือนไม่มีเห็ดเลยวันนั้น เดี๋ยวขา เหมือนขามันเอ้ย เหมือนสว่างสว่างวะส่องมาเมื่อกี้ สว่างสว่างเห็นปะทุกคน ไม่ใช่เห็ดรากไม้เนี่ย เดี๋ยว ต้องข้าม เถาวัลย์ไปก่อน ส่องเห็ดด้วยส่องปลาด้วยนะครับ เดินทางไหนวะเนี่ย ลำบากจริงทุกคนคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นคลิปที่ น่าจะลำบากที่สุด เท่าที่ผมถ่าย วิดีโอมาแล้วล่ะ หินก็ลื่นด้วยนะครับ น้องนันรอพี่ด้วยดิ คือน้องนันเนี่ยเดินไวมากๆเลยอ่ะ ผมเดินตามไม่ทันเลยอ่ะ
พี่วัน พี่ นั่นนี่วัน พี่
ไหนเห็ด น้องนันบอกว่า เหมือนจะเจอขาเห็ด ไม่ใช่นะ จริงๆอ่ะกลางคืนเนี่ยหาปลาแบบเนี้ย มันต้องระวังด้วยนะครับไม่ใช่แค่เราหานะ พวก สัตว์มีพิษมันก็หาเหมือนกันนะทุกคน ลองนั้น เดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะลื่นนิดนึงนะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะ ผมอยากจะบอกว่าน้องนันเนี่ยเดินคล่องมากเลยอ่ะ เดินแบบไม่รอพี่เลยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ หลายทีแล้วผมได้ยินเสียงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องของขึ้นนะ ถ้ามาก็มาไม่ต้องมาแบบเสียงเสียงเนี่ยผมไม่ชอบ มาเห็นดีกว่า ดูเห็นดิ
พี่
ฮะ
นี่
ไม่ใช่เห็นหรอกมั้งนั้น
นี่ ไอ้นี่
ไหน ไม่น่าใช่เห็นหรอกมั้ง น้องนันนี้เราเดินมาไกลมากๆเลยนะ
อืม
ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย ทางก็ตันแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวหาทางขึ้นตามน้องนันก่อน ต้องเดินป่าแล้วไง สรุปที่เขาบอกว่าปลามันขึ้นนี่ขึ้นจริงไหมเนี่ยนัน
เนี่ย
ฮะ
มา
น้องนันบอกขึ้นแหละมั่งเนี่ย เขาว่ามั่งลงท้ายด้วยเนี่ย ไม่แน่ไม่นอนนะ ไม่เป็นไร ไม่เจอปลาไม่ว่าขอให้เจอเห็ดก็ยังดีนะครับ
ไม่เจอให้
เงียบกริบเลย ได้ยินแค่เสียงน้ำนะ
เนี่ยที่ไหน
โอ้ นานพี่ว่าเรามาไกลพอสมควรแล้วแหละมั้ง เนี่ย ทางไหนอีก เฮ้ย
เรียกอะไรพี่แฟง
เฮ้ย เสียงเหมือนมีคนตะโกนมาข้างหลังเลย
ไม่ได้ยินเลยครับ
เอ็งได้ยินป่ะ
อือ
โอ้ยขนลุก ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนั้น
ไปกันก่อนครับพี่
รอพี่ด้วย ผมไม่ได้กลัวนะทุกคนผมอยากเดินพร้อมน้องนันเฉยๆนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยผมกับน้องนันเนี่ย ได้พักเหนื่อยกันนะทุกคน โอ้ เสียงอะไรวะน่ะ ฮะ
ผมไม่รู้กันเพื่อนเพื่อนอะไร ไม่มีคนเรียก
เสียงอะไร
ไม่มีคนเรียก
อะไรนะ
ไม่มีคนเรียก
เสียงเหมือนมีคนเรียกจริง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรนี่นะ
อะไร
นี่ใครลูก นี่นะมันเด็กเลย เอามาดูนี่
ใคร
ลูก ลูกอะไร
อุ๊ย ไหน
ลูก นี่เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเออนั่นเหมือนเด็กผู้ชายเลยว่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้ มันสะพายย่ามด้วย ใช่ป่ะ
ไหน
เดี๋ยว
ใครอะ ใครวะ
ใครอะ ฮะ
อะไรวะ
พูดอะไรวะนั่น
ไม่รู้เหมือนกัน
มาหาปลาหรือเปล่า
เหมือนพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
มันพูดภาษาอะไรมันวะ
ฮะ อะไรวะ
มันพูดภาษาอะไรของมันวะ
ไม่รู้ว่ามัน
เพื่อ
ฮะ อะไรวะ
นำไปดูดิเพื่อเป็นเด็กหลงป่า เอ็งหลงป่าหรือเปล่า นะ เพื่อเด็กหลงป่าเว้ย ไปดูดิ โอ้ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะ
เดี๋ยวได้ หนู หลงป่าหรือเปล่า รอพี่ตรงนั้น
ฮะ
ฮะ เฮ้ยมาทำอะไรในป่าลึกวะ
ถ้ามันเป็นเด็กลงป่ามันไม่เป็นนี่เรา
ผมก็ว่างั้นนะถ้ามันหลงป่าเนี่ยมันจะเดินหนีพวกเราทำไมวะ มันไม่มีไฟด้วยนั่น
ไปไหนอะ ฮะ มันพูดภาษาเหมือนพม่าเนี่ย พม่าหรือเขมรไม่รู้
เออ
เด็กพม่าเหรอพี่
ไม่รู้ เดินไปดูดิ ทุกคนนะตอนเนี้ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะ
อะไร
เหมือนว่าผมกับน้องนันเนี่ย เดินไปเดินมาเนี่ยเจอเด็ก ผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะสะพายย่ามด้วย
อะไรวะหุ้ย
เฮ้ยนี่ไงนัน
เหี้ย
มันจะไปไหนวะ
จะไปไหนนั่นน่ะ มันพูดอะไรของมันพี่แจ๊ค
ไม่รู้มันพูดอะไรของมัน นานลองพูดภาษากะเหรี่ยงดิ
ลงทางหรือเปล่า
หลงป่าป่ะลองพูดภาษากะเหรี่ยงดิ
น้อง มันช่วยมันมีมีดได้ใช่ไหม
มาหาปลาหรือเปล่า
นาโพเคกา
เฮ้ยมันเอามีดมาด้วยนั่น
นาโพเคกาฮะ มันไม่ได้พูดภาษากะเหรี่ยงรู้
ไม่ได้พูดกะเหรี่ยง
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
มันมาหาปลากับพ่อกับแม่มั้ง
จะไปได้นั่นน่ะ ฮะ อะไรวะ
อะไรไม่รู้ เฮ้ยนานมันมีมีดด้วย
เราไม่มีอาวุธนะ
แสดงว่ามันไม่ได้มาคนเดียวแน่ถ้ามันไม่มีไฟฉายอะ
มีก็เรื่อง มือเรา
ไอ้โอ้ ไอคนนี้หรือเปล่าวะที่เราเดินมาแล้วก็มันตะโกนอะนาน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอเด็กคนนี้หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ละมั้ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ละมั้ง
ใช่ป่ะ
ใช่ละมั้ง หลงทางเหรอ
ลาพุสะ หลงทางหรือเปล่า ไม่ต้องเอามีดขึ้นก็ได้เอามีดลง คุยกันถ้าหลงทางเดี๋ยวพี่พากลับบ้าน ทุกคนเหมือน มันพูดไม่รู้เรื่องเลยวะ
ยังไงดี
อีกอย่างครับปากผมไม่ดีด้วยผมได้ยินเสียงอะไรเนี่ยผมทักตลอดเลยไง
บอกเข้าป่ากลางคืนห้าม
โอ้ย คนดูขนลุกเลยตอนนี้
ไปได้นั่นน่ะ
นานมันมีมีดนะ เราไม่มีอาวุธอะไรเลย นอกจากไฟฉาย เดินไปไหนวะ นานดักทางนู้นดิ ดัก อ้อมทางนู้นเดี๋ยวพี่จะอ้อมทางนี้ อ้อมทางนู้น ทุกคนผมให้น้องนันอ้อมทางนู้น นี่ผมจะดูดิมันจะเดินไปไหน นานอย่าตะปบมันนะมันมีมีดนะ
ไปได้แล้วล่ะ ฮะ
มันตันแล้วแหละทุกคนเห็นแบบมันเป็นภูเขา มันเดินไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ ตะพุสะค่อยๆคุยกันดิ มาหาปลาหรือเปล่า ฮะ
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
ซูมดิซูมดิ ผมจะลอง ถือมีดด้วย ถือมีด มีดเองอะพี่ไม่กลัวหรอกนะเองตัวเท่าเนี้ย พี่บอกเลยอะ พี่แค่อยากจะคุยกับเองดีๆว่าเองมาทำอะไรในป่า หรือว่ามาหาปลาหรือเปล่าหรือว่ามาหาเห็ด มีย่ามแบบเนี้ย ฮะ คุยกับพี่ก่อนดิน้อง คุยภาษาเลยวะ
มันจะไปได้ของมันก็ไม่รู้พี่แก
มันจะเดินไปไหนไม่รู้มัน ลอง นาน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะนานอย่าเดินเข้าไป พรวดนะ มันมีมีด บาพุสะ ค่อยๆคุยกันก็ได้ เดี๋ยวรู้สิเราคิดเนี่ยฮะมากกว่าบ่ เอ้ยนาน นู่นมันเดินไปไหนวะ
ไหนไม่รู้
นาน มันเดินไปไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยนานใจเย็นๆเพื่อมันหลอกล่อเรา มานี่
อะไรของมันก็ไม่รู้
เพื่อมันหลอกล่อให้เราเดินไปทำไงอ่ะ
พี่แจ๊ค มันหายไปแล้ว
ฮะ
มันไม่ได้หายไปแล้ว มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ไหนวะ เดี๋ยวป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนานและตรงนี้เป็นที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันดิ
เอาแล้วไง
อีกอย่างเราก็อยู่บ้านลึกด้วย
อยู่ป่าลึกจริง เอาแล้วไงงานเข้าแล้วทุกคนตอนนี้ ไอเด็กคนนั้นมันไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้มันเหมือนคล้ายๆถนนเลยวะนะ
โน่
ใช่ป่ะ
น่าจะเป็นทางเดิน
มันน่าจะเป็นทางถนน เฮ้ย เอาไงดีวะ นาน
มาดิ
เอาไงดีวะ จะหาป่าต่อไปหรือว่ากลับ
กลับดีกว่ามั้ง
พี่ว่าหลังไม่ดีแล้วล่ะ เนอะ
อืม
ทุกคนนะผมว่า สถานการณ์แบบนี้หลังไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ไอเด็กคนนี้มันคือใครก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
มันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออก
พม่าก็ไม่ใช่กะเหรี่ยงก็ไม่ใช่
พม่าก็ไม่ใช่กะเหรี่ยงก็ไม่ใช่ แล้วมันมาเดินทำไมป่าโคตรลึกเลยอ่ะ ไกลจากหมู่บ้านจัด
ไฟฉายก็ไม่มีด้วยนะ
ไฟฉายไม่มีสะพายย่ามมีมีดด้วย หรือว่ามันมากับพ่อบอกมาหาป่า
มากับพ่อมันก็ต้องเห็น
เหมือนแบบว่าเห็นไฟฉายแล้วแล้วก็ เหมือนคล้ายๆเห็นไฟฉายแล้วแล้วก็เหมือนพ่อหรือว่าใครเนี่ยให้เดินมาดูหรือเปล่า เนอะ
ใช่พี่
ผมสันนิษฐานแบบนี้นะทุกคน เอาแล้วชนคนหัวลุกอีกแล้ว
กลับดีกว่าไหมพี่
ทางไหนล่ะ
เนี่ยตามทางนี้
ตามทางนี้แหละทุกคน เฮ้ย ไปไป ไปนะ ผมว่าน้องหนานต้องไปแล้วล่ะ บ้านมันจะขึ้นเหรอ บ้านมันจะขึ้น นานรอด้วยนะ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมรู้สึกว่าหลังไม่ดีละ เฮ้ย ไปนั่งนะไป หนาวก็อุ๊ย
ทำให้ดี
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน รู้สึกเริ่มอันตรายแล้ว เสียงแม่งมาเรื่อยๆเลย